ปริเฉทที่ยี่สิบสอง ญาณทัสสนวิสุทธินิเทศ สิบสาม โคตรภูญาณ แปดร้อยหก ต่อจากอนุโลมญาณนี้ไปก็เป็นโคตรภูญาณ โคตรภูญาณนั้นไม่นับเป็นปฏิปทาญาณทัสสนวิสุทธิ และไม่นับเป็นญาณทัสสนวิสุทธิ เพราะตั้งอยู่ในฐานะหันมาสู่มรรคเป็นอัพโพหาริกะ คือจะกล่าวว่าอยู่ในวิสุทธิฝ่ายใดไม่ได้อยู่ในระหว่างกลางนั่นเอง แต่ถึงการนับว่าวิปัสสนาเพราะตกอยู่ในกระแสของวิปัสสนาแล้ว ส่วนญาสี่คือโสดาปัตติมรรคหนึ่ง สกทาคามิมรรคหนึ่ง อนาคามิมรรคหนึ่ง อรหัตตมรรคหนึ่ง เหล่านี้เรียกชื่อว่าญาณทัสสนวิสุทธิ ในมรรคทั้งสี่นั้นความจริงขึ้นชื่อว่ากิจไรๆอื่นที่โยคีผู้มีความปรารถนาจะบรรลุมรรคญาณที่หนึ่งจะต้องทำหามีไม่เพราะว่ากิจใดซึ่งเป็นกิจที่โยคีท่านนี้จะต้องทำ เมื่อท่านทำวิปัสสนาซึ่งมีอนุโลมญาณเป็นญาณสุดท้ายให้บังเกิดขึ้น ก็ได้ทำกิจนั้นเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับท่านผู้มีอนุโลมญาณบังเกิดขึ้นอย่างนี้แล้ว เมื่ออนุโลมญาณแม้ทั้งสามหรือสองเหล่านั้นได้ทำลายความมืดคือกิเลสชนิดหนาๆที่ปิดบังอริยสัจจะอยู่ ให้อันตรธานไปตามสมควรแก่กำลังของตนของตน แล้วจิตของโยคีท่านนั้นก็ไม่แล่นไป ไม่ตั้งมั่น ไม่น้อมไป ไม่คล้อง ไม่ติด ไม่เกาะในสังขารทั้งปวง แต่ถอยกลับ งอกลับ วกกลับ เหมือนหยาดน้ำ กรอกกลิ้งกลับจากใบบัว นิมิตคือสังขารที่เป็นอารมณ์ทั้งปวงก็ดี ความเป็นไปของสังขารที่เป็นอารมณ์ทั้งปวงก็ดี ยังปรากฏโดยปริโภท คือเครื่อง คือสิ่งขัดขวางอยู่ในทันที เมื่ออารมณ์คือนิมิตและความเป็นไปของสังขารทุกประการปรากฏโดยบริโภทอยู่นั้น ณ ตอนท้ายสุดแห่งอาเสวนะสามหรือสองครั้งของอนุโลมญาณ โคตรภูญาณที่เป็นญาณถึงยอดเป็นที่สุดของวิปัสสนาก็เกิดขึ้น ทำนิโรธคือพระนิพพานอันปราศจากสังขาร ไม่มีนิมิตไม่มีความเป็นไปให้เป็นอารมณ์ ข้ามพ้นโคตรปุถุชน พ้นการเรียกว่าปุถุชนพ้นภูมิปุถุชนก้าวลงสู่โคตรพระอริยะ สู่การเรียกขานว่าพระอริยะ สู่ภูมิพระอริยะ ซึ่งเป็นการลำพึงถึงครั้งแรก คำนึงถึงเป็นครั้งแรก คิดคำนึงถึงเป็นครั้งแรก ในอารมณ์พระนิพพาน ทำให้สำเร็จความเป็นปัจจัยของอริยมรรคโดยอาการหกประการ คือโดยอนันตรปัจจัยหนึ่ง สมนันตรปัจจัยหนึ่ง อาเสวนปัจจัยหนึ่ง อุปนิสยปัจจัยหนึ่ง นัตถิปัจจัยหนึ่งและวิคตะปัจจัยหนึ่ง ไม่หวนกลับมาอีก ซึ่งเป็นญาณที่ท่านกล่าวระบุถึงไว้ว่า ปัญญาในการหวนกลับโดยการออกจากสังขารภายนอกเรียกว่าโคตรภูญาณเป็นอย่างไร เรียกว่าโคตรภูเพราะครอบงำความเกิดขึ้นของสังขารทั้งหลายเรียกว่าโคตรภูเพราะครอบงำความเป็นไปของสังขาร ละไว้ เพราะครอบงำความคับแค้นใจเรียกว่าโคตรภูเพราะครอบงำนิมิตคือสังขารภายนอก เรียกว่าโคตรภูเพราะแล่นไปสู่ความไม่เกิดขึ้นของสังขาร เรียกว่าโคตรภูเพราะแล่นไปสู่ความไม่เป็นไปละไว้ไปยันใหญ่จนถึงสู่ความไม่คับแค้นใจสู่นิโรธสู่พระนิพพาน เรียกว่าโคตรภูเพราะครอบงำความเกิดขึ้นของสังขารแล้วแล่นไปสู่ความไม่เกิดขึ้นคือพระนิพพาน พึงขยายความพิสดารด้วยประการฉนี้ สิบสี่ มัคคญาณ ญาณในอริยมรรค หนึ่ง โสดาปัตติมัคคญาณ แปดร้อยเจ็ด ในการนั้นมีอุปมาแสดงถึงอาการที่อนุโลมญาณและโคตรภูญาณแม้ดำเนินไปในวิถีเดียวกันโดยอาวัชนะเดียวกันแต่ดำเนินไปในอารมณ์ต่างๆกันดังต่อไปนี้ อุปมาด้วยบุรุษโดดข้ามคูน้ำ เหมือนหนึ่งว่าบุรุษผู้อยู่ฝั่งข้างนี้ปรารถนาจะกระโดดข้ามคูน้ำกว้างใหญ่แล้วไปยืนอยู่ณฝั่งฟากข้างโน้นจึงวิ่งมาโดยเร็วและยึดเส้นเชือกที่ผูกห้อยอยู่กับกิ่งของต้นไม้หรือจับไม้ค้ำยันณฝั่งข้างนี้ของคูแล้วโดดขึ้นขณะที่มีการโน้มน้อมเอียงโอนไปยังฝั่งโน้นถึงส่วนเบื้องบนของฝั่งโน้นแล้ว จึงละเส้นเชือกหรือไม้ค้ำยันนั้นส่วนเซไปตกลงณฝั่งโน้นแล้วจึงค่อยๆทรงตัวยืนอยู่ฉันใดแม้โยคาวจรท่านนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันมีความปรารถนาเพื่อประดิษฐานอยู่ในพระนิพพานซึ่งเป็นฝั่งโน้นของภพสามโยนิสี่คติห้าทิติเจ็ดและนิวาสเก้า จึงวิ่งมาโดยเร็วด้วยญาณมีอุทยพยานุปัสสนาญาณเป็นต้น แล้วเหนี่ยวเส้นเชือกคือรูปที่ผูกห้อยไว้กับกิ่งของต้นไม้คืออัตภาพร่างกาย หรือว่ายึดไม้ค้ำยันคือขันธ์มีเวทนาขันธ์เป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยการรำพึงของอนุโลมว่าไม่เที่ยงหรือว่าเป็นทุกข์หรือว่าเป็นอนัตตายังไม่ละเส้นเชือกคือรูปหรือไม้ค้ำยันคือเวทนาเป็นต้นนั้นก่อน โลดขึ้นด้วยอนุโลมจิตดวงที่หนึ่งวงเล็บบริกรรม แล้วเป็นผู้มีจิตใจโน้มน้อมเอียงโอนไปสู่พระนิพพานด้วยอนุโลมจิตดวงที่สองวงเล็บอุปจาระ ดุจบุรุษผู้มีกายโน้มน้อมเอียงโอนไปยังฝั่งข้างโน้นของคูน้ำเป็นผู้อยู่ใกล้พระนิพพานที่ตนจะพึงถึงณบัดนี้ ด้วยอนุโลมมะจิตดวงที่สามดุจบุรุษผู้โดดถึงส่วนเบื้องบนของฝั่งโน้นแล้วละอารมณ์คือสังขารวงเล็บรูปหรือเวทนาเป็นต้นนั้นด้วยความดับของอนุโลมจิตนั้นแล้วตกลงไปในพระนิพพานที่ปราศจากสังขารซึ่งเป็นฝั่งข้างโน้นด้วยโคตรภูจิตมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ แต่เพราะเหตุที่ยังไม่ได้อาเสวนะวงเล็บความคุ้นเคยในอารมณ์พระนิพพานเพียงครั้งเดียวจึงยังหวั่นไหวไม่ตั้งมั่นอยู่ด้วยดีก่อนเหมือนบุรุษโดดข้ามคูน้ำผู้นั้นซวนเซอยู่จากนั้นก็ประดิษฐานอยู่ด้วยมรรคญาณด้วยประการฉนี้ แปดร้อยแปด ในญาณทั้งสองนั้นอนุโลมญาณสามารถกำจัดความมืดคือกิเลสที่ปิดบังอริยสัจจะออกไปได้แต่ทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์ไม่ได้ส่วนโคตรภูญาณสามารถทำพระนิพพานนั่นแหละให้เป็นอารมณ์ได้แต่ไม่ได้กำจัดความมืดที่ปิดบังอริยสัจจะไว้ออกไปได้ในการทำกิจของอนุโลมญาณและโคตรภูญาณนั้นมีอุปมาดังนี้ อุปมาด้วยบุรุษดูฤกษ์นักษัตรโยคะ สมมุติว่าบุรุษผู้มีจักษุผู้หนึ่ง คิดจักรู้ฤกษ์ร่วมของดาวนักษัตรจึงออกมาในเวลากลางคืนแล้วแงนขึ้นไปดูดวงจันทร์ดวงจันทร์ก็ไม่ปรากฏเพราะดวงจันทร์นั้นถูกหมู่เมฆทั้งหลายบังไว้ ทันใดนั้นก็มีลมระลอกหนึ่งตั้งขึ้นพัดพาเอาหมู่เมฆหนาๆออกไป ลมอีกระลอกหนึ่งตั้งขึ้นและพัดพาเอาหมู่เมฆชนิดกลางๆออกไป ลมอีกระลอกหนึ่งตั้งขึ้นแล้วพัดพาเอาหมู่เมฆบางๆออกไปแต่นั้นครั้นท้องฟ้าปราศจากเมฆแล้วบุรุษผู้นั้นก็เห็นดวงจันทร์แล้วรู้ฤกษ์ร่วมของดาวนักษัตรได้ ในประมาณนั้นความมืดคือกิเลสอย่างหนา อย่างกลางและอย่างละเอียดที่ปิดบังสัจจะไว้เป็นเหมือนเมฆทั้งหลายสามชนิด อนุโลมจิตสามดวงเป็นเหมือนลมสามละลอกโคตรภูญาณเปรียบบุรุษผู้มีจักษุ พระนิพพานเปรียบประดุจดวงจันทร์การกำจัดความมืดคือกิเลสที่ปิดบังอริยสัจจะออกไปของอนุโลมจิตดวงที่หนึ่งเปรียบเหมือนการพัดเอาหมู่เมฆสามชนิดออกไปโดยลำดับของลมละลอกหนึ่งหนึ่ง เมื่อปราศจากความมืดที่ปิดบังอริยสัจจะแล้วโคตรภูญาณก็เห็นพระนิพพานอันบริสุทธิ์เปรียบเหมือนเมื่อท้องฟ้าปราศจากหมู่เมฆแล้วบุรุษนั้นก็เห็นดวงจันทร์อันผ่องใส จริงอยู่อนุโลมจิตทั้งหลายสามารถกำจัดความมืดที่ปิดบังอริยสัจจะได้แต่อย่างเดียวเท่านั้นไม่สามารถเห็นพระนิพพานเปรียบเหมือนลมสามระลอกสามารถพัดพาเอาหมู่เมฆทั้งหลายที่ปิดบังดวงจันทร์ไว้ออกไปได้แต่อย่างเดียวแต่ไม่สามารถเห็นดวงจันทร์โคตรภูญาณสามารถเห็นพระนิพพานได้อย่างเดียวไม่สามารถกำจัดความมืดคือกิเลสได้เปรียบเหมือนบุรุษผู้นั้นสามารถเห็นดวงจันทร์ได้อย่างเดียวไม่สามารถพัดพาเอาหมู่เมฆทั้งหลายออกไปได้ และด้วยเหตุนั้นแลท่านจึงกล่าวว่าโคตรภูญาณนี้เป็นอาวัชนะของมรรคคือหันมาสู่มรรค ที่จริงโคตรภูญาณนั้นแม้ไม่หันมาแต่ก็ตั้งอยู่ในฐานะแห่งการหันมาคล้ายกับว่าให้สัญญานัดหมายแก่มรรคว่าท่านจงบังเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วตัวเองก็ดับไปทั้งมรรคเองก็ไม่ละสัญญาที่โคตรภูญาณนั้นให้ไว้บังเกิดขึ้นติดตาม โคตรภูญาณนั้นโดยสืบเนื่องไม่มีระหว่างขั้นทันทีนั้นทั้งเจาะทะลุทั้งทลายกองโลภะกองโทสะกองโมหะที่ไม่เคยเจาะทะลุไม่เคยทุบทำลายมาก่อน อุปมาด้วยนักยิงธนูแปดร้อยเก้าในการเจาะทะลุทุบทำลายนั้นมีอุปมาดังนี้เล่ากันมาว่านักยิงธนูผู้หนึ่งสั่งให้เขาตั้งแผ่นกระดานแก่นไม้สนซ้อนกันหนึ่งร้อยแผ่นไว้ในประเทศห่างออกไปประมาณแปดอสุภะ แล้วเอาผ้าพันปิดหน้าตนเอง ขึ้นสายประทับลูกธนูไว้กับสายยืนอยู่บนจักรยนต์กระดานหมุน บุรุษอีกผู้หนึ่งหมุนจักรยนต์ไป เมื่อใดแผ่นกระดานอยู่ตรงหน้าของนักยิงธนูเมื่อนั้นบุรุษผู้หมุนจักรยนต์ก็ให้สัญญาณด้วยการเคาะไม้ณที่นั้นนักยิงธนูก็ไม่ละสัญญาเคาะไม้ยิงธนูไปเจาะทะลุกระดานหนึ่งร้อยแผ่นทันที ในอุปมานั้นโคตรภูญาณเปรียบเหมือนสัญญาเคาะไม้ มัคคญาณเปรียบเหมือนนักยิงธนูการที่มัคคญาณไม่ละสัญญาที่โคตรภูญาณให้ไว้แล้วทำพระนิพพานเป็นอารมณ์เจาะทะลุทุบทำลายกองโลภะโทสะและโมหะที่ไม่เคยเจาะทะลุมาก่อนที่ไม่เคยทุบทำลายมาก่อนเปรียบเหมือนนักยิงธนูไม่ละสัญญาเคาะไม้ยิงลูกธนูเจาะทะลุแผ่นกระดานหนึ่งร้อยชั้นในทันที อานิสงส์โสดาปัตติมรรค แปดร้อยสิบ อันหนึ่งโสดาปัตติมรรคนี้มิใช่แต่ทำการเจาะทะลุกองกิเลสทั้งหลายมีกองโลภะเป็นต้นอย่างเดียวเท่านั้นแต่ทำมหาสมุทรแห่งความทุกข์ในสังสารวัฏซึ่งมีใครรู้ที่สุดเบื้องต้นให้เหือดแห้งไปด้วยปิดประตูอบายทั้งปวงทำให้เป็นผู้มีอริยทรัพย์เจ็ดประการอยู่พรั่งพร้อม สลัดทิ้งมิจฉามรรคทางดำเนินผิดแปดประการเสียได้ทำเวรและภัยทุกประการให้สงบลงนำโยคีเข้าถึงความเป็นบุตรผู้เกิดแต่พระอุระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและดำเนินไปเพื่อได้อานิสงส์อื่นๆอีกหลายร้อยอย่างด้วยประการฉนี้ ญาณที่สัมปยุตด้วยโสดาปัตติมรรคซึ่งให้อานิสงส์หลายประการดังกล่าวนี้คือญาณในโสดาปัตติมรรคฉะนี้แล จบมรรคญาณที่หนึ่ง สิบห้าผลญาณ ญาณในอริยผล แปดร้อยสิบเอ็ด หนึ่งในลำดับแห่งปฐมมรรค ญาณนี้ผลจิตสองหรือสามดวงซึ่งเป็นวิบากของโสดาปัตติมรรคจิตนั่นเองก็เกิดขึ้นความจริงวิบากจิตของโสดาปัตติมรรคจิตนี้พระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสไว้ว่า สมาธิมานันต ริกันยะมาหุ ซึ่งปราชญ์ทั้งหลายเรียกกันว่าอนันตริกสมาธิคือมรรคสมาธิซึ่งให้อริยผลในทันที และตรัสไว้ว่า ทันทังอานันตริกังปาปุนาติอาสวานังขยายะ เพราะอินทรีย์ห้าเหล่านี้อ่อนบุคคลผู้นั้นจึงบรรลุอานันตริกสมาธิเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายช้าดังนี้เป็นต้น เพราะโลกุตตรกุศลทั้งหลายมีวิบากสืบเนื่องอยู่ในลำดับโดยแน่นอนแต่อาจารย์ทั้งหลายบางพวกก็กล่าวว่าผลจิตหนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่ดวงเกิดขึ้น คำของอาจารย์ทั้งหลายพวกนั้นไม่ควรยึดถือเพราะว่าโคตรภูญาณเกิดขึ้นในตอนสุดท้ายแห่งอาเสวนะของอนุโลมญาณเพราะฉะนั้นโดยกำหนดอย่างต่ำที่สุดโดยประการทั้งปวงต้องมีอนุโลมจิตสองชวนะ เพราะว่าอนุโลมจิตชวนะเดียวยังไม่ได้อาเสวนะปัจจัยและหนึ่งอาวัชนะวิถีก็มีเจ็ดชวนะจิตเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นโยคีท่านใดมีอนุโลมจิตสองวงเล็บอุปจาระและอนุโลม ชวนะจิตที่สามของโยคีท่านนั้นเป็นโคตรภู ชวนะจิตที่สี่เป็นมรรคจิตมีผลจิตสามชวนะ โยคีท่านใดมีอนุโลมจิตสามวงเล็บบริกรรมอุปจาระและอนุโลมชวนะจิตที่สี่ของโยคีท่านนั้นเป็นโคตรภูชวนะจิตที่ห้าเป็นมรรคจิตมีผลจิตสองชวนะเพราะฉะนั้นจึงกล่าวไว้ข้างต้นว่าผลจิตสองหรือสามดวง ละไว้ก็เกิดขึ้น อันหนึ่งอาจารย์ทั้งหลายบางพวกก็กล่าวว่าโยคีท่านใดมีอนุโลมจิตสี่ชวนะจิตที่ห้าของโยคีท่านนั้นเป็นโคตรภู ชวนะจิตที่หกเป็นมรรคจิต มีผลจิตหนึ่งแต่คำของอาจารย์ทั้งหลายบางพวกนั้นไม่พึงเชื่อถือเป็นสาระเพราะท่านห้ามไว้แล้วว่าชวนะจิตดวงที่สี่หรือที่ห้าเป็นอัปปนาเป็นมรรคชวนะแล้วไม่เกินไปกว่านั้นเพราะใกล้ภวังค์แล้วดังนี้ แปดร้อยสิบสอง แต่ว่าโยคีท่านนี้ก็เป็นพระอริยบุคคลที่สองชื่อว่าพระโสดาบันด้วยอาการเช่นกล่าวมานี้ แม้ท่านจะยังเป็นผู้ประมาทอยู่มากท่านก็จะเร่ร่อนท่องเที่ยวไปในโลกเทวดาทั้งหลายและในโลกมนุษย์ทั้งหลายเพียงเจ็ดครั้งหรือเจ็ดชาติแล้วจะเป็นผู้สามารถทำที่สุดทุกข์ได้ สิบหก ปัจจเวกขณญาณ แต่ในขณะสุดท้ายของโสดาปัตติผลจิต จิตของพระโสดาบันนั้นก็หยั่งลงสู่ภวังค์แต่นั้นมโนทวาราวชนะก็ตัดภวังค์เกิดขึ้น เพื่อต้องการสำรวจดูมรรค ครั้นมโนทวาราวชนะนั้นดับแล้ว ชวนะจิตในการกลับไปสำรวจดูมรรคเจ็ดชวนะก็เกิดขึ้นโดยลำดับด้วยประการฉนี้ แล้วตกลงสู่ภวังค์อีก ชวนะทั้งหลายมีมโนทวารอาวัชนะเป็นต้นก็เกิดขึ้น เพื่อย้อนกลับไปสำรวจดูผลเป็นต้นตามในที่กล่าวแล้วในการสำรวจดูมรรคนั้นนั่นแล ซึ่งพระอริยบุคคลท่านนี้จะสำรวจทบทวนดูมรรคหนึ่ง สำรวจทบทวนดูผลหนึ่ง สำรวจทบทวนดูกิเลสทั้งหลายที่ได้ละแล้วหนึ่ง สำรวจทบทวนดูกิเลสทั้งหลายที่ยังเหลืออยู่หนึ่ง สำรวจทบทวนดูพระนิพพานหนึ่ง ด้วยการเกิดขึ้นของชวนะจิตเหล่านั้น เพราะว่าพระอริยบุคคลท่านนั้นสำรวจทบทวนดูมรรคว่าข้าพเจ้ามาด้วยมรรคนี้แน่แล้วหนึ่ง จากนั้นก็สำรวจทบทวนดูผลว่าอานิสงส์ดังนี้ข้าพเจ้าได้รับแล้วหนึ่ง จากนั้นสำรวจทบทวนดูกิเลสที่ละได้แล้วว่ากิเลสทั้งหลายชื่อนี้ชื่อนี้ข้าพเจ้าละได้แล้วหนึ่ง จากนั้นสำรวจทบทวนดูกิเลสทั้งหลายที่ต้องฆ่าด้วยมรรคสามเบื้องสูงว่ากิเลสทั้งหลายชื่อนี้ชื่อนี้ของข้าพเจ้ายังเหลืออยู่หนึ่ง และในที่สุดก็สำรวจทบทวนดูพระอมตะนิพพานว่าพระธรรมนี้ข้าพเจ้าแทงตลอดโดยอารมณ์แล้วหนึ่ง พระโสดาบันอริยสาวกมีปัจจเวกขณะคือการสำรวจทบทวนห้าประการด้วยประการดังกล่าวนี้ และพระโสดาบันมีปัจจเวกขณะห้าฉันใด แม้พระสกทาคามีและพระอนาคามีทั้งหลายก็มีปัจจเวกขณะห้าฉันนั้น แต่ของพระอรหันต์ไม่มีการสำรวจทบทวนดูกิเลสที่เหลือแล เพราะท่านละกิเลสทั้งหลายหมดแล้ว ที่เรียกว่าปัจจเวกขณะ การสำรวจทบทวนรวมทั้งหมดจึงมีสิบเก้าด้วยประการฉนี้ และนี้เป็นการกำหนดอย่างสูงเลยทีเดียว ความจริงแม้พระเสกขาอริยบุคคลทั้งหลายก็มีการสำรวจทบทวนดูกิเลสที่ท่านละได้แล้ว และกิเลสที่ยังเหลืออยู่บ้าง ไม่มีการสำรวจทบทวนดูบ้าง เพราะว่าโดยความที่ไม่มีการสำรวจทบทวนดูนั่นเอง เจ้าสักยมหานาซึ่งเป็นพระสกทาคามีอริยบุคคล จึงกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคว่ายังมีธรรมชื่ออะไรอยู่อีกหรือที่หม่อมฉันมิได้ละแล้วภายในตน ซึ่งเป็นเหตุให้สิ่งที่เรียกว่าโลภะทั้งหลายครอบงำจิตของหม่อมฉันอยู่ในกาลบางคราว ดังนี้ ควรทราบความทั้งหมดในพระสูตรโดยพิสดาร สอง สกทาคามีมรรคญาณ แปดร้อยสิบสาม อันหนึ่งพระโสดาบันอริยสาวกนั้นครั้นสำรวจทบทวนดูด้วยปัจจเวกขณญาณโดยอาการดังกล่าวแล้วยังนั่งอยู่ณอาสนะนั้นนั่นเองหรือในสมัยอื่นต่อมาทำโยคะความเพียรในวิปัสสนายิ่งขึ้นเพื่อบรรลุภูมิที่สองสกทาคามีมรรคญาณเพื่อความเบาบางแห่งกามราคะและพยาบาทอย่างหยาบท่านชุมนุมอินทรีย์ห้าพละห้าและโพชฌงค์เจ็ดให้เสมอกันแล้วบทขยี้สังขารซึ่งจำแนกเป็นรูปเวทนาสังขารและวิญญาณนั้นนั่นแหลโดยญาณกำหนดรู้ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทบทวนไปมายังลงสู่วิถีของวิปัสสนาญาณเมื่อพระอริยสาวกนั้นปฏิบัติโดยอาการอย่างนี้แล้วครั้นอนุโลมญาณและโคตรภูญาณเกิดขึ้นโดยอาวัชนะเดียวกันในตอนท้ายของสังขารุเปกขาญาณโดยในที่กล่าวแล้วในการทำให้ญาณทั้งหลายมีอุทยพยญาณเป็นต้นเกิดขึ้นนั่นแลสกทาคามิมรรคก็เกิดขึ้นในลำดับโคตรภูญาณ ญาณซึ่งสัมปยุตด้วยสกทาคามิมรรคนั้นคือญาณในสกทาคามิมรรคชนี้แล จบมรรคญาณที่สอง สกทาคามีอริยบุคคล แปดร้อยสิบสี่ ควรทราบไว้ด้วยว่าผลจิต สกทาคามิผลจิตทั้งหลายก็เกิดขึ้นแม้ในลำดับของสกทาคามิมรรคญาณนี้โดยในดังกล่าวไว้แล้วในโสดาปัตติมรรคญาณและโสดาปัตติผลญาณเช่นกันและด้วยอาการเพียงนี้พระอริยสาวกท่านนี้ก็เป็นพระอริยบุคคลที่สี่มีนามว่าพระสกทาคามีเป็นผู้ที่จะกลับมายังโลกนี้ด้วยการถือปฏิสนธิเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วสามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้การสำรวจทบทวนดูด้วยปัจเวกขณะ ต่อแต่นั้นไปก็มีในดังกล่าวแล้วเช่นกัน สาม อนาคามีมรรคญาณ อันหนึ่งพระสกทาคามีอริยสาวกนั้นครั้นสำรวจทบทวนดูโดยอาการดังกล่าวแล้วยังนั่งอยู่ณอาสนะนั้นนั่นเองหรือในสมัยต่อมาทำโยคะเพื่อบรรลุภูมิที่สามเพื่อละสังโยชน์ส่วนล่างอีกสองคือกามราคะและพยาบาทที่เป็นส่วนละเอียดโดยไม่เหลือพระอริยสาวกนั้นจึงชุมนุมอินทรีย์พละและโพชฌงค์ทำให้สม่ำเสมอกันและบทขยี้สังขารนั้นนั่นแลด้วยญาณกำหนดรู้ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทบทวนไปมายังลงสู่วิถีของวิปัสสนาญาณอีกครั้ง เมื่อพระอริยสาวกนั้นปฏิบัติโดยอาการอย่างนี้แล้วครั้นอนุโลมญาณและโคตรภูญาณเกิดขึ้นโดยอาวัชนะเดียวกันในตอนท้ายของสังขารุเปกขาญาณโดยในดังกล่าวแล้วนั่นแล อนาคามิมรรคก็เกิดขึ้นในลำดับโคตรภูญาณ ญาณซึ่งสัมปยุตด้วยอนาคามิมรรคนั้น คือญาณในอนาคามิมรรคชนี้แล จบมรรคญาณที่สาม พระอนาคามีอริยบุคคล แปดร้อยสิบห้า ในลำดับของอนาคามิมรรคญาณนี้ก็ควรทราบผลจิตทั้งหลาย อนาคามิผลจิตที่เกิดขึ้น โดยในดังกล่าวแล้วเช่นกัน และด้วยอาการเช่นกล่าวมานี้ พระอริยสาวกท่านนี้ก็เป็นพระอริยบุคคลที่หก มีนามว่าพระอนาคามี เป็นผู้เกิดผุดขึ้น ปรินิพพานในชั้นสุทธาวาสนั้น มีอันไม่กลับมาเป็นธรรมดา กล่าวคือไม่มายังมนุษย์โลกนี้ด้วยการถือปฏิสนธิอีกต่อไป ปัจจเวกขณะคือการสำรวจทบทวนดู ต่อแต่อนาคามิผลญาณนั้นก็มีในดังกล่าวมาแล้วนั่นแล สี่ อรหัตตมรรคญาณ อันหนึ่ง พระอนาคามีอริยสาวกนั้น ครั้นสำรวจทบทวนดูโดยอาการดังกล่าวแล้ว ยังนั่งอยู่ในอาสนะนั้นนั่นแล หรือในสมัยต่อมา ทำโยคะเพื่อบรรลุภูมิที่สี่ เพื่อละสังโยชน์ส่วนบนอีกห้า คือ รูปราคะหนึ่ง อรูปราคะหนึ่ง มานะหนึ่ง อุทธัจจะหนึ่ง อวิชชาหนึ่ง โดยไม่เหลือเลย พระอริยสาวกนั้นจึงชุมนุมอินทรีย์พละและโพชฌงค์ทำให้สม่ำเสมอกัน แล้วบทขยี้สังขารนั้นนั่นแหละ ด้วยญาณกำหนดรู้ว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ทบทวนไปมาอย่างลงสู่วิถีของวิปัสสนาญาณอีกครั้ง เมื่อท่านอริยสาวกนั้นปฏิบัติโดยอาการอย่างนี้แล้ว ครั้นอนุโลมญาณและโคตรภูญาณเกิดขึ้น โดยอาวัชนะเดียวกัน ในตอนท้ายของสังขารุเปกขาญาณ โดยในดังกล่าวมาแล้วนั่นแหล พระอรหัตตมรรคก็เกิดขึ้นในลำดับโคตรภูญาณ ญาณซึ่งสัมปยุตด้วยพระอรหัตตมรรคนั้น คือญาณในอรหัตตมรรคชนี้แล จบมรรคญาณที่สี่ พระอรหัตตมหาขีณาสพ แปดร้อยสิบหก ถึงแม้ในลำดับของพระอรหัตตมรรคญาณนี้ ก็ควรทราบผลจิต อรหัตตผลจิตที่เกิดขึ้น โดยในดังกล่าวมาแล้วเช่นกัน และด้วยอาการเช่นกล่าวมานี้ พระอริยสาวกท่านนี้ก็เป็นพระอริยบุคคลที่แปด มีนามว่าพระอรหันต์ เป็นพระมหาขีณาสพ ผู้ทรงร่างกายนี้เป็นวาระสุดท้าย เป็นผู้ปลงภาระลงได้แล้ว เป็นผู้บรรลุถึงความต้องการของตนเองโดยลำดับแล้ว เป็นผู้หมดสิ้นสังโยชน์ในภพแล้ว เป็นผู้พ้นพิเศษด้วยความรู้โดยชอบแล้ว เป็นทักขิเนยบุคคลชั้นสุดยอดของมนุษย์โลก รวมทั้งเทวโลกด้วยประการฉนี้ คำใดที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้ข้างต้นว่าส่วนญาณในมรรคสี่คือโสดาปัตติมรรคหนึ่งสกทาคามิมรรคหนึ่งอนาคามิมรรคหนึ่งอรหัตตมรรคหนึ่งเหล่านี้ เรียกชื่อว่าญาณทัสสนวิสุทธิดังนี้คำนั้นข้าพเจ้ากล่าวไว้หมายถึงญาณทั้งสี่เหล่านี้ซึ่งโยคีพึงบรรลุได้โดยลำดับดังกล่าวมานี้ด้วยประการฉะนี้